ครับในคอร์สที่ เติมเต็มความรู้นะครับคอร์ส การอ่านวงจรแล้วก็วิเคราะห์อาการเสียของ iPhone 12 ถึง 12 Pro Max นะ ซึ่ง ในรายละเอียดนะครับ สิ่งที่ต้องได้แน่นอนแล้วก็คือเมาส์ชี้มีคำอธิบายนะแล้วก็สื่อ One Click นะครับขั้นต่ำก็ 2 เดือนนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องเมาส์ชี้มีคำอธิบายกัน ว่า สื่อที่ทำไว้เนี่ยนะครับมี อะไรบ้างนะ คือนอกจากจะมีสื่อที่เมาส์ชี้มีคำอธิบายบน อุปกรณ์แล้วนะฮะ คืออุปกรณ์ทุกตัวนะครับก็ เวลาเราเมาส์ไปชี้นอกจากมีคำอธิบาย หน้าที่การทำงานต่างๆแล้วเนาะ ก็ยังบอกรายละเอียดถึง หน้าที่การทำงานของอุปกรณ์นั้นๆ อย่างละเอียดแล้วนะก็ยังบอกถึง เส้นทางต่างๆนะครับเช่นเราเอาเมาส์ คลิก นะ ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บก็จะปรากฏเส้นทางไฟที่ จะวิ่งเข้าไปใน สื่อ One Click นะครับซึ่งในสื่อ One Click ก็จะบอกรายละเอียดว่า เส้นทางไฟนั้นๆเป็นไฟ ไปไหนบ้างนะไปจุดไหนไป จุดวัดไฟอะไรบ้างมีจุด test point อะไรมีวงจรมีไดแกรมอะไรภายนอกภายในมีครบหมดนะครับ หรืออุปกรณ์บางตัวนะครับที่เรารู้ว่าหน้าที่การทำงานเรารู้ว่ามันอยู่บนบอร์ดเนี่ยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าหน้าที่การทำงานคืออะไรตรงนี้เนาะนอกจากมีคำอธิบายแล้วยังสามารถนำเมาส์มาชี้ตรงบริเวณ มุมขวาล่างนี้นะครับก็ยังเห็นไดแกรมของ อุปกรณ์ตัวนี้นะเพื่อ บอกรายละเอียดว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในภาค RFFE หรือ RF Front End นะครับซึ่งก็ อย่างน้อยก็ได้บอกว่าอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงส่วนไหนนะฮะอยู่ในจุดไหนของภาค RF หรือภาคที่อยู่ในภาค Baseband นะครับ อันนี้สื่อตัวนี้ทำไว้นานพอสมควรแล้วนะ แต่วันนี้จะนำเสนอเรื่องของ เมาส์ชี้บนไดแกรมนะครับแล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปใน จุดวัดไฟใน One Click ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะผมยกตัวอย่าง iPhone 12 12 Pro ก่อน 12 กับ 12 Pro ก่อนนะครับ คือสื่อทุกตัวเนี่ยนะฮะ นอกจากเอาเมาส์ไปชี้แล้วพวกนี้นะเรา ก็จะเห็นเส้นทางไฟ นะ เมาส์ไปชี้แล้วก็จะเห็นเส้นทางไฟบอกรายละเอียดนะครับตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งก็จะวิ่งเข้าไปใน One Click เลย นะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ ขยายนะครับ ขนาดให้ ดูอย่างสบายตาเพื่อ เข้าไปดูตำแหน่งจุดวัดไฟอะไรต่างๆนะฮะรวมทั้งตำแหน่งที่อยู่ด้าน Test Point ก็จะมีรายละเอียดมากมายเลยนะครับที่เราสามารถที่จะเข้าไปดู จากสื่อที่เราใช้เมาส์คลิกจากไดอะแกรมเข้ามานะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วก็นอกจากนั้นยังมีวิดีโอนะครับวิดีโอที่เป็นกลุ่ม ใครที่สมัครเข้ามาเนี่ยนะก็จะได้กลุ่มวิดีโอที่ ทุกๆเส้นทางไฟก็จะมีวิดีโอบางวิดีโอก็จะใช้เวลาถึง1 ชั่วโมงถึงบาง วิดีโอก็จะมากกว่า1ชั่วโมงนะ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นวิดีโอแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ แต่นะไฮไลท์ของมันไม่ได้อยู่ที่แค่ตรงนี้นะฮะคือนอกจากทุกเส้นทางไฟที่เราเอาเมาส์ ชี้แล้ว นะก็จะปรากฏเส้นทาง ชื่อของไฟบอกมานะครับ อุปกรณ์ทุกตัวที่อยู่บนบอร์ดเราก็สามารถเอาเมาส์ไปชี้ก็จะมีคำอธิบายอีก นะ คือไม่ใช่เฉพาะบนบอร์ดที่เป็นบอร์ดจริงนะครับอย่างที่เป็นบอร์ดจริงอันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่า เราเอาเมาส์ไปชี้บนบอร์ดจริงพวกนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น iPhone 12 จนถึง 12 Pro Max เนี่ยก็จะมี คำอธิบายอยู่แล้วนะฮะอุปกรณ์ทุกตัวนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวล นะหรือว่าอยากรู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ในไดแกรมอยู่ตรงไหน นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อันนี้เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับในไดแกรมก็จะบอกว่าอ่ะอย่างตัวนี้เป็น PA นะตรงนี้อยู่ในภาค RF front end เนี่ยนะ PA ก็จะอยู่กว่าจะไปถึงเสาอากาศก็ต้องผ่านอุปกรณ์อีกหลายตัว แต่สำหรับในไดแกรมนะครับก็ยังคงมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมานะอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่นำมาเสนอ เพราะว่าในคอร์สเรียนเนี่ยนะคือผมก็สอนไปเรื่อยๆนะครับแต่ในคอร์สเรียนเนี่ยบางจุดที่ยังไม่ได้นำมาเสนอก็จะมาเสนอให้บุคคลภายนอก รับชมกันก่อน อย่างอุปกรณ์ทุกตัวอย่างที่บอกครับว่าเราเอาเมาส์ไปชี้ก็จะมีคำอธิบายนะฮะบอกหน้าที่ของอุปกรณ์ทุกตัวอยู่แล้วนะฮะตัวไหนอยู่ตรงจุดไหนยังไงทำหน้าที่อะไรอันนี้บอกรายละเอียดหมดตัวไหนที่อยู่ในกลุ่มของ 5G นะ รายละเอียดพวก millimeter wave อะไร sub 6อะไรพวกนี้เดี๋ยวมันมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่า iPhone ที่ผมกำลังนำมาคุยตรงนี้เนี่ยเป็น iPhone 12 ถึง 12 Pro Max ซึ่งก็จะเป็นรุ่นแรกที่ รองรับ 5G นะ รองรับของระบบ 5G ที่เป็น Cellular 5G นะครับเพราะฉะนั้น ในรายละเอียดตรงนี้มันต้องคุยตั้งแต่ภาคหลักไปจนถึงภาค baseband เลย นะเส้นทางไฟเนี่ยเราแยกแยะไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในภาค baseband ที่อยู่ใน แถบสีฟ้านี้ นะก็ ทุกๆตัวพร้อมที่จะ ให้คำอธิบายอย่างละเอียด แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับเนี่ยอุปกรณ์บางตัวเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า พอเราเอาเมาส์มาชี้แล้วนะ บางตัว เรา อาจจะไม่รู้จัก ว่ามันอยู่ส่วนไหน นะครับเราจะอาจจะมีแค่คำอธิบายอย่างนี้ แต่ก็ยังไม่ละเอียดพอนะ เราก็จำเป็นต้องทำให้มันละเอียดมากขึ้น นะ ก็คือ พอเมาส์ไปชี้เนี่ยนะครับเห็นไหมดูนะฮะ บางตัวนะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยนะครับชื่อ envelope tracker เนี่ยนะเอาเมาส์ไปชี้ แล้วก็มีรายละเอียดบอกว่าเมาส์ชี้ที่มุมล่างนะครับ จะปรากฏภาพตำแหน่ง ของอุปกรณ์ในภาค RFFE นะเนี่ยเอาเมาส์มาชี้ที่มุมล่างเห็นไหมตัวนี้ก็จะบอกอุปกรณ์ก็จะอยู่ตรงแถบตรงนี้ นะแถบตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่เป็น ตัวที่เราเอาเมาส์มาชี้เมื่อสักครู่นี้ ครับ คือทุกตัวนะครับทุกตัวเนี่ยเราเอาเมาส์มาชี้ก็จะมีคำอธิบาย ลากลงมาข้างล่าง นะฮะเอาเมาส์มาชี้ที่มุมล่าง ก็จะบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ในส่วนไหนนะหรือตัว diversity เนี่ยนะบางทีเราได้ยินชื่อ DSM นะบนบอร์ดก็บอก DSM แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนทำหน้าที่อะไร อันนี้มีคำอธิบายอยู่แล้ว แล้วก็ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้ที่มุมล่างยังบอกอีกว่า DSM เนี่ยฮะมันอยู่ใกล้ๆกับเนี่ยก่อนจะถึงเสาอากาศ หรือ MIMO เนาะ MIMO เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักมากเท่าไหร่นะครับตัว MIMO MIMO ก็คือตัวนี้ นะ MIMO ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเอาเมาส์มาชี้ที่บริเวณด้านล่าง ก็จะบอกว่า MIMO นะฮะดูในกรอบนะครับในกรอบสีแดงนะ นั่น MIMO ใกล้กับสวิตช์ antenna มากเลย นะคืออุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีลำดับมี ก่อนหลังก่อนและหลังการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยเราเห็นอุปกรณ์บนบอร์ดก็จริง แต่เราไม่รู้ว่าในตำแหน่งที่แท้จริงของมันคืออยู่ตรงไหน นะหรือเม็ด EPROM เนี่ยเราก็รู้จัก EPROM มานานแล้วนะครับ ที่เก็บข้อมูล IMEI Modem Firmware อะไรต่างๆ พวกนี้นะ EPROM เนี่ยนะฮะเอาเมาส์มาชี้เนี่ย EPROM จะอยู่ติดกับ CPU อยู่บนอยู่ทำงานสัมพันธ์กับ CPU นะ CPU ที่เราเรียกมันว่าโมเด็มนั่นแหละนะครับ CPU จริงๆในภาค baseband ก็คือตัวโมเด็ม นะก็คือ CPU ก็คือตัวนี้ นะเอาเมาส์มาชี้เห็นไหมตัวนี้ก็จะล้อมกรอบ CPU ก็ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่เห็นอยู่นะ แต่ไฮไลท์สำคัญก็คือทุกๆเส้นทางไฟอย่างที่บอกครับว่า เราทำไว้ให้ทั้งหมดนะทุกๆเส้นทางไฟเนี่ยเราเมาส์มาชี้ นะฮะ ไอ้กลุ่มนี้จะเป็นของกลุ่มวงจรบัคนะครับ กลุ่มบัคซึ่งเป็นกระแสสูง ส่วนนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ LDO นะซึ่งเป็นไฟกระแสต่ำเนี่ยทุกๆเส้นทางนะครับ อันไหนที่เอาเมาส์ไปชี้แล้ว อันนี้ คิดดูนะครับว่าเนี่ยมันตอบสนองด้วยความเร็วมากเลย ในการนำเมาส์ไปชี้แล้วก็พร้อมที่จะคลิกได้เลย นะทุกๆจุดนะครับสมมุติยกตัวอย่างนะ ตัวนี้นะครับไฟเนี่ยเราคลิกหนึ่งครั้งนะมันก็จะวิ่งเข้าไปใน One Click เลย นะก็พร้อมที่จะ พอเข้ามาใน One Click นะครับ เราก็พร้อมที่จะ1นะพร้อมที่จะเรียนรู้ 2 พร้อมที่จะนำไปใช้งานจริง นะฮะได้เห็นสภาพแวดล้อมของบอร์ด ได้เห็นว่ามีตำแหน่ง C วางอยู่ตรงไหนบนบอร์ดจริง นะครับมีตำแหน่งของ รายละเอียดอะไรต่างๆ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะอันนี้ก็สามารถดูจากสื่อ One Click ได้ นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ไดแกรมอีกทีหนึ่ง หรือไฟพวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ย เอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนอย่างที่บอกครับว่าเราพร้อมที่จะคลิกปุ๊บ นะมันก็จะวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟโดยทันที อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างจุดนะคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะก็จะวิ่งเข้าไป ในจุดวัดไฟ โดย เราก็จะเห็นเส้นทางที่เรากำลังคลิกไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ หรือไฟพวกนี้ นะฮะเนี่ย ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะนอกจากสื่อที่แค่เมาส์ชี้อย่างเดียวยังไม่เพียงพอนะครับ สำหรับการที่จะเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็เมื่อคลิกเข้ามานะครับใน One Click ก็จะบอกเส้นทางไฟ นะของรายละเอียดที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุดวัดไฟต่างๆนะอันนี้เราทำไว้อย่างละเอียดอยู่แล้วนะฮะ รวมทั้ง จุดที่เป็น ตำแหน่งของไดแกรม วงจรวงจรนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่า วงจรนี้เนี่ยเป็นวงจรที่เราตัดต่อจาก ประมาณ 180 กว่าหน้า นะส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ตัดออกไป เราก็เอาหน้าที่เฉพาะเส้นทางไฟนั้นๆเข้ามานะเข้ามา ให้ ดูรายละเอียดกันนะครับ ตั้งแต่จุดต้นทางไปจนถึง จุดหมายปลายทางนะหรือเส้นทางไหนที่มีการวนลูปกลับมาเพื่อมาสร้างไฟชุดใหม่ อันนี้เราก็ทำลูกศรเส้นประอะไรไว้ให้ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ในสื่อของ One Click ในสื่อของ One Click นี้นะครับ ก็ยังมีวิดีโอเป็นกลุ่ม ที่ อธิบายเรื่องราวของไฟที่เราคลิกเข้ามานะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีก นะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับนะทีนี้ในสื่อเมาส์ชี้มีคำอธิบายเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของภาค baseband อันนี้เราทำไว้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่บอกว่า แม้แต่ภาค baseband นะครับ ทุกๆเส้นทางไฟนะทุกๆเส้นทางไฟเนี่ยเอาเมาส์มาชี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปใน จุดวัดไฟใน One Click เลยยัง นี่ก็จะเป็นเส้นทางของวงจร SMPS หรือ เหมือนวงจร buck นะครับ แต่อยู่ในภาค baseband นะ ก็ยังมีในเรื่องของ ตำแหน่งพวกจุด test point อะไรต่างๆนะครับ รวมทั้งวงจร วิดีโอ ทุกอย่าง อยู่ในนี้ครบครันเลยนะครับ อยู่ในนี้ครบครันเลยนะ หรือแม้กระทั่งนะครับเส้นทางไฟ ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะเนี่ยเราทำไว้ให้ทั้งหมดอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีเส้นทางไฟที่เป็นพวกวงจร LDO ซึ่งจะค่อนข้างจะปลีกย่อยเนี่ยนะเราเอาเมาส์มาชี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันมีไฟวิ่งเข้าไปอุปกรณ์ปลายทางมากมายเลย นะครับเนี่ยเราคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปในอุปกรณ์เส้นทางไฟที่วิ่งเข้าไปในอุปกรณ์แต่ละตัวอย่างละเอียดเลย นะครับมีกี่หน้าของวงจรนะ ก็จะวิ่งเข้าไปทุกๆเส้นทางเลยนะครับเส้นทางไหนที่อนุกรม มีการเปลี่ยนสีผมก็จะ ทำแถบสีให้เห็นชัดเจน นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีจากแดงเป็นเขียวจากแดงเป็นฟ้า อะไรประมาณนี้นะฮะทุกๆจุดนะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของไฟที่เป็นเรียกว่า ไฟ LDO นะไฟ LDO พวกนี้ เป็นไฟย่อยๆนะครับที่ทำให้ภาค baseband ทำงานได้ทำให้ภาค baseband มีสัญญาณทำให้ โมเด็มเฟิร์มแวร์สามารถทำงานได้ เม็ด EPROM นะสามารถเก็บข้อมูลอะไรต่างๆได้เนี่ย นะครับเนี่ยพวกนี้ก็จะมีรายละเอียดแล้วก็ยังบอกคืออุปกรณ์ทุกตัวมันก็อย่างที่บอกนะว่าพอเราเห็นไฟวิ่งเข้าไปแล้วเราก็ยังสามารถเอาเมาส์มา หาคำอธิบาย บนอุปกรณ์ที่มีไฟวิ่งเข้าไปได้อีก นะครับว่าตัวนี้ทำหน้าที่อะไร นะ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร หรืออุปกรณ์ที่เราเห็นแล้วนะครับว่ามีไฟวิ่งเข้ามาอยู่ส่วนไหนภาคไหนอยู่ตรงบริเวณไหนของภาค RF นะเอาเมาส์ไปชี้ก็ยัง มีคำอธิบายซ้อนคำอธิบายภายในอีก นะบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ตรงนี้หรือตัวนี้เราเห็นว่ามีไฟเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยมีไฟเข้ามานะเอาเมาส์ไปชี้ก็ยังมีคำอธิบายแล้ว ก็ยังบอกอีกนะครับว่าเอาเมาส์มาชี้บริเวณมุมล่าง นะก็ยังปรากฏ ตำแหน่งของอุปกรณ์ตัวนี้ที่เรียกว่าไมโมอีกซึ่งอยู่ในกรอบสีแดงที่เห็นอยู่ นะคือจะได้เข้าใจรายละเอียดนะครับ เพราะว่า 5 iPhone 12 เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่รองรับ 5G นะฮะ 5G นะไม่ใช่ 5G ของ Wi-Fi นะครับ 5G Cellular เลยนะเพราะฉะนั้นรายละเอียดเหล่านี้นะการเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อพัฒนาต่อยอดไปรุ่นที่สูงขึ้น นะครับหรือไฟสุดท้ายนะอันนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายที่ผมจะอธิบายนะฮะไฟ LDO เหล่านี้นะฮะเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้ก็จะบอกว่า อันนี้จะเป็นไฟ LDO นะที่มาจาก IC Power Baseband นะครับบางตัวนะฮะอย่าง LDO 4นะเอาเมาส์มาชี้ที่ LDO 4นะครับก็จะปรากฏแถบสีแดงวิ่งเข้าไปอุปกรณ์ถึง 3 ตัว พวกนี้ก็จะเป็น รายละเอียดที่เราก็ยังสามารถคลิกเส้นทางเหล่านี้ได้ คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปจุดวัดไฟ LDO 4นะเมื่อกี้เนี่ยอุปกรณ์ 3 ตัวออกมาจาก IC Power 1 ตัว แล้วจ่ายให้กับอุปกรณ์ 3 ตัวที่เห็นอยู่ นะครับ3ตัวที่เห็นก็จะเป็น1ก็จะเป็น CPU baseband นะครับ1ก็เป็น CPU baseband นะ2ก็คือตัว Transceiver Snapdragon นะฮะอันนี้เป็นของ Qualcomm นะครับ 3 ก็คือ USMR นะฮะตัวนี้เป็น milliwave นะ millimeter นะครับ ก็ จะเป็นส่วนของ 5G นะ แล้วก็นี่เป็น IC Power ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกจุดนะทุกจุดเนี่ย ขยายให้ใหญ่ได้เต็มที่เลยเห็นรายละเอียดครบครันนะที่มาที่ไปของไฟนี้อีกนะที่มาที่ไปของ LDO4 เนี่ยมาจากSMPS 2นะรายละเอียดพวกนี้ก็ทำไว้ให้หมดเลยนะครับเนี่ย โอเคจุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายที่จะอธิบายกัน ก็คือ สื่อที่เป็นเมาส์ชี้พวกนี้ นะ นอกจากมีคำอธิบายเอาเมาส์ไปชี้บนอุปกรณ์แล้ว หรือตำแหน่งของ อุปกรณ์ตัวนั้นอยู่ตรงไหนของภาคแต่ละภาคแล้ว นะครับเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของ รายละเอียดที่ อันไหนที่มีเฉพาะรุ่นนะเช่นอย่าง iPhone 12 12 Pro กับ 12 Pro Max เนี่ยมันมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน นะเราก็บอกรายละเอียดเนี่ยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะจอพวกนี้จอกับทัชมีเฉพาะ iPhone 12 เท่านั้น รุ่นนี้นะมี 12 12 Pro Max เท่านั้นนะครับหรืออุปกรณ์บางตัวมีเฉพาะ 12 Pro Max เท่านั้น นะหรือ IC Power ที่จ่ายไฟเลี้ยงกล้องเลี้ยงจอนะครับเลี้ยง touch processor เนี่ยเลี้ยง touch นะก็จะมีเฉพาะ 12 Pro Max เท่านั้น มีหลายตัวที่มีเฉพาะ 12 Pro Max แต่ไม่มีใน 12 กับ 12 Pro อันนี้เราลงรายละเอียดไว้ชัดเจนนะครับ ก็คือสื่อนี้นะครับรองรับทั้ง One Click รองรับทั้ง การดูวงจร เนาะเข้าไปในกลุ่มก็มีลิงก์มีวิดีโออธิบายมีอะไรอย่างชัดเจนนะครับเพียงเงื่อนไข ที่ให้ไว้ก็คือเท่านี้ นะ เท่านี้นะในราคาเท่านี้เนี่ยถูกเหมือนได้ฟรีเลยนะครับนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับนะแล้วก็ยังบอกว่าถ้าเรียนแล้วภายใน2สัปดาห์ไม่เข้าใจยินดีคืนเงินเต็ม เท่าที่จ่ายมาเลย นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เงื่อนไขของการทำสื่อนะสื่อพวกนี้นะครับผมทำมาใช้เวลานานมากนะครับไม่ได้ทำแค่ภายในวัน2วันนะครับผมใช้เวลาในการทำสื่อมาตั้งแต่วันที่28เดือน8 2021จนวันนี้ยังพัฒนาสื่อตัวนี้ ยังมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเกือบ3ปีแล้ว นะครับเนี่ย21ปีนี้ปี23แล้ว เนาะ2ปีละ2ปีแล้วนะเดี๋ยว อีกไม่กี่วันนะครับ21ปี21 22 23อ่ะจะครบ2ปีกว่าๆแล้วนะครับ โอเคนะ ก็คงรบกวนเวลาของ ท่านที่เข้ามาชมแต่เพียงเท่านี้นะครับนะฝากติดตามแล้วกันนะครับถ้าสนใจก็ทักทายกันมาเนาะ โอเคครับผมสวัสดีครับ